It's showtime.
โอ้ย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  หัวแตก Boom headshot.
ไม่ มาจากไหนวะ
Weapons.
มึงรู้มั้ยกู
ฮะ
พอแล้วเหรอ
คาตานะบาซาโอซาเอโทคุเมวะทาคาระวะยูซุย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งดัก
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะ โอ้โห
Oh, shit.
เนี่ย
Cars go on for miles. Left them when they got rescued. That's one theory.
เย้อุ้ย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  เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้บอย เอฟไปมอน มันมันมัน
แล้วคอนเสิร์ตแล้วใครเล่นนะไม่มีคนเล่นนะหมี
เปิดฟาวลิปซิงเอาไงคอนเสิร์ตใครเขาใครเขาร้องเล่นเองกันจริงอะไม่มี
โอ้โห อ้วน โอ้ไอ้อ้วนเออ
อีตายด้วยเอจีเอจีโอ้ชิต ตายด้วยฮันเตอร์ กูกะกูกะ
ถอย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 
กูกะกูกะกูกะ
ถอยถอย
เร็วเข้าเร็วเข้าลุกขึ้น ไปกันต่อ เร็วต้องเร็วกว่านี้เร็ว
หิวหิวหิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงดึงดึงหมีดึงดึงดึง
อี reload ไหน
ดึงดึงมันดึงกูอยู่
มองไม่เห็นตัวมัน โอ้โอ้กีตาร์โคตรมันเลย
ตามโลตามโล
แทงคือแทงคือ แทงคือมาจากด้านขวามาจากด้านขวา
ยิงมันยิงมันจากแม่งมาจากนี่แหละ Charger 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 ยิงแทงต่อยิงแทงต่อยิงแทงต่อ
ไหนวะ Reloading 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 โอ้ย
มันขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ตาย
ตาย
พูดกะ
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดแท้
เสียงดังจังวะ
ไอ้หมีกระสุนอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงเวที แทงอยู่ไหนวะมองไม่เห็นอะ
อ้าว พอทำเห็นมันคือไป
กับกับเรียนกับเรียนกับเรียน
แล้วมาทำไมแล้วมาทำไม
ตายสักทีวะ เออตาย เสียงโคตรดังเสียงโคตรดัง
ไหนวะ นี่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 
จ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ยมาแล้วมีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แทงก็มาแทงก็มากระสุนหมดกระสุนหมด
เฮ้ยหมีเดินไปทางอเดินไปทางอเดินไปทางอ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเราขึ้นไปไปวันหมี รีบไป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 
ขึ้นฮอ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  ขึ้นมาแล้วโว้ยขึ้นมาแล้วกระสุนหมด support ไม่ได้โอ้โห แทนยิงช่วยดิยิงช่วยดิ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วหมีขึ้นมาแล้ว ช่วยอยู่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  หมีมีไพมอนไหมหมี
ไม่มี
ไอ้เหี้ยอ้าวโทษอ้าว
เอาทิ้งเลยทิ้งเลย
เหี้ยทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลย ทิ้งเลยน้อง bye bye นี่แหละวิถีชาวล็อก โอ้ว้า